สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke นะครับ S T R O K E นะครับ เรามารู้จัก สี่ ตัวอักษรสำคัญคือ FAST F A S T ดังนี้ สัญญาณเตือนแรกที่สุดคือ F คือ face นะครับ คือถ้าใครที่มีหน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว หรือใบหน้าซีกหนึ่งเบี้ยวทันที อันนี้ให้สงสัยว่าจะมีโรคหลอดเลือดสมองนะครับ สัญญาณเตือนที่สองก็คือ arm A R M arm นะครับ ก็คือมีแขนขาอ่อนแรง หรืออ่อนแรงครึ่งซีกทันทีทันใด หรือล้มทรงตัวไม่อยู่ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมอง สาม คือ S หรือ speech หมายถึงคำพูด คนไข้ที่มีโรคเลือดสมองก็จะมีปัญหาเรื่องการพูดไม่ชัด สื่อสารไม่เข้าใจ นึกแล้วไม่สามารถพูดได้ หรือพูดได้ไม่ชัดเจน พูดกำกวม เป็นทันทีทันใดให้นึกถึงโรคหลอดเลือดสมองนะครับ สุดท้าย T คือ time คือเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ที่จะสามารถพาคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองไปรักษาได้ทันท่วงที โดยถ้าใครมีอาการอย่างที่หมอได้กล่าวไปแล้ว หนึ่งในสาม ก็คือ face หน้าเบี้ยวปากเบี้ยว สอง arm แขนขา แขนขาอ่อนแรงอย่างรวดเร็ว สาม speech คือคำพูดที่ผิดปกติพูดไม่ชัด ให้รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า นะครับ โทรเรียกรถพยาบาลเพื่อพาคนไข้ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ เพื่อได้รับการรักษาที่ดีที่สุดของคนไข้หลอดเลือดสมองนะครับ สรุปสัญญาณเตือนที่สำคัญของโรคหลอดเลือดสมอง เพราะทุกเสี้ยววินาทีมีค่าต่อชีวิตคนไข้นะครับ สัญญาณเตือนแรกก็คือ F face ถ้าใบหน้าอ่อนแรง เบี้ยว ปากเบี้ยว เห็นภาพไม่ชัด ภาพมัว ให้รีบนึกถึงโรคหลอดเลือดสมอง สอง arm คือแขนขาอ่อนแรง แขนขายกไม่ขึ้น มีความรู้สึกน้อยลง เหน็บชาหรือทรงตัวไม่อยู่ ให้นึกถึงโรคหลอดเลือดสมอง และ speech หรือ S คือพูดไม่ชัด พูดลำบาก มึนงงสับสน มีปัญหาในการพูด ให้นึกถึงโรคหลอดเลือดสมองนะครับ สุดท้ายคือ time คือเวลา ถ้ามีอาการข้อใดข้อหนึ่งอย่างที่หมอได้กล่าวไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าแขนขาหรือคำพูด ให้รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า เรียกรถพยาบาลไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยนะครับ เพราะทุกทุกนาทีมีค่าต่อชีวิตกับคนไข้นะครับ ถ้าให้รีบรับการรักษาภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมงแรกหลังจากที่เกิดอาการ คนไข้สามารถหายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ